และบัดนี้ แขกผู้มีเกียรติในพิธี
รับไหลจอบจังวะ
จะมารดน้ำสังเพื่อเป็นมงคลฤกษ์รดน้ำสังได้เลยครับ
มาใช้มือมาไม่ต้องดึงขา
ไม่ต้องง้างขนาดนั้น
โอ้ย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
แม่เสียงตบของไม้เนี่ยดังจริงดังจังครับ สิ่งได้แต่มองตาปริบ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 สายตาอ้อนวอนก็ไม่ทำให้ไม้ใจอ่อนนะ
ไม่ใช่เบาๆแล้วเนี่ย
มาแสบทีหลังมาแสบทีหลัง
แต่ผมไม่เคยเอาชนะพี่เลย
โดนไปแค่ดอกแรกถึงกับหน้าเปลี่ยนสีครับอาการมันเป็นยังไงฮะไว้ สะดุ้งส่งท้ายรถมือไม้เนี่ยคงจำไปอีกนานเลยเชียว
เมื่อยมือแล้วของพี่อาร์มเบาๆแล้วกัน
เฮ้ย
ไม้ขอทิ้งท้ายแบบเบาๆครับแม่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 ใครๆก็รักอาร์มนะ
แล้วไอ้คนนี้นะที่ทำมืออย่างเงี้ยไม่ได้ให้มันตีนะ
ขอ
เออเอ้ยแน่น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 
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวยังไม่ถึงแน่นแน่น
เอาเบาๆเบาๆเบา
เออ
โอ้ย
เน้นอยู่
ออฟตบเน้นๆแบบเก็บเสียงครับใส่หน้ากากเนี่ยยังรู้ว่าร้องไห้เลยนะซิงโตโตโต
โอ้ย โอ้ย
เริ่มจะชินชาเลยพอจะรับได้แบบสบายๆครับ
โอ้ย โอ้ย
แต่ดอกสุดท้ายเนี่ยตบที่มือเนี่ยแต่สถานไปทั้งหน้าเลยนะ ตามมาด้วยอาร์มเลยครับมานิ่มๆแบบนี้หลอกให้ตายใจหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงครับโอ้โหตบไปแบบไม่ให้ตั้งตัวในครั้งสุดท้ายเลยครับแม่แสบจริงๆนะออฟ
ขอให้ไวแบบตามองไม่ทันอ่ะบุ๊บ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 
ท่านต่อไปอุ้ย
เต็มไม้เต็มมือทุกรอบโดยเฉพาะรอบสุดท้ายครับอยู่ดีๆมือก็อ่อนเก็บทรงไม่ไหวซะงั้นนะซิง
เรียกว่าได้รับผลไปแบบเต็มๆ
ต่อด้วยไว้ที่นิ้วแรงดีไม่มีตกครับอัดแน่นเต็มแรงทุกครั้งครับโอ้ย
ผมเป็นคนกะแรงไม่เป็น
ไม่เป็นไรเอาแล้วแต่นิว
นิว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 อย่าแรงมากนี่เพื่อนกู
เอ้ยอย่าเรียกเขาว่าเพื่อนเลยถ้าตบเขาแรงขนาดนั้น
แค่มันวางเบาๆก็เจ็บไปนะเอาดีๆ
ถึงจะตบเบาๆแต่ก็ไปซ้ำที่แผลเก่าเลยครับเล่นเอาแสบไม่น้อยเลยล่ะการตบในครั้งนี้ก็ถือเป็นร่องรอยของความพ่ายแพ้นะครับทุกการแข่งขันก็ย่อมมีทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ไว้ครั้งหน้ามาสู้กันใหม่นะจ๊ะ